PHL03 ขีปนาวุธสัญชาติจีน ที่กัมพูชามีประจำการอยู่ ซึ่งมีพิสัยระยะยิงกว่า 130 กิโลเมตร PHL03 เป็นระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกล หรือ MLRS ขนาด 300 มิลลิเมตร ผลิตโดยประเทศจีน สามารถยิงขีปนาวุธหลายลูกได้ในครั้งเดียว ในระยะไกลถึง 130 กิโลเมตร จากตำแหน่งยิง ตัวระบบติดตั้งบนรถบรรทุกหวันซาน WS 2004 แบบ 8x8 ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับใช้ในทางการทหาร มีจำนวนลำกล้องทั้งสิ้น 12 ท่อ มีขนาดน้ำหนักโดยรวมทั้งสิ้น 43 ตัน ขีปนาวุธ PHL03 มีพื้นฐานการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากขีปนาวุธของสหภาพโซเวียต ที่ชื่อว่า BM-30 เซอร์เมิร์ต MRL ซึ่งได้นำแนวคิด หลักการทำงาน และรูปร่างหน้าตาขีปนาวุธจากโซเวียตมาเป็นต้นแบบ ถึงแม้จะมีหน้าตาคล้ายกัน แต่จรวด PHL03 จะไม่สามารถใช้งานกับขีปนาวุธ BM-30 เซอร์เมต MRL ได้